ยุ้ย จีรนันท์อุ้มท้องลูกสาวถ่ายรูปงานนี้ทำเอาคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็ท้องลูกคนแรกได้ 7 เดือนแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างยุ้ย จีรนันท์โดยกำหนดคลอดในช่วงเดือนเมษายน และทั้งคู่นั้นได้ลูกสาวสมใจอีกด้วยค่ะ ล่าสุดยุ้ย จีรนันท์ได้โพสต์คลิปเบื้องหลังการทำงานที่งานนี้คุณแม่แต่งสวยมากมาถ่ายรูป พร้อมกับให้ช่างแต่งหน้าท้องพร้อมแต่งสวยให้ลูกสาวผ่านท้องไปก่อนค่ะ กับแคปชั่นว่าแต่งหน้าผ่านท้องแม่ไปก่อนนะคะนะเฟรดรอหนูอีกแป๊บจะออกมาให้แต่งสวยๆเหมือนแม่ยุ้ยเลยค่ะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวออกไปนั้นต่างก็มีแฟนๆเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นออร่าความสวยและความสุขเปล่งประกายมากเลยค่ะคุณแม่ ท้องเนียน น้องต้องสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ